ทาญาติโยม ทุกท่าน วันนี้ก็ได้มีโอกาส ได้มาวัดศรีรัตนธรรมาราม ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไร ก็ถือว่า มาช่วยงาน มา ร่วมงานที่วัดศรีรัตนธรรมาราม วัดที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านสร้างไว้มาตรวจงาน ที่วัดศรีรัตนธรรมาราม ตลอดท่านก็นั่งดูโบสถ์นั่งดูเจดีย์ ตลอดวัดเราเนี่ยต่อไปวัดเราเนี่ยจะใหญ่ จะมีแต่ศรัทธาญาติโยมมาปฏิบัติธรรม อยู่ที่วัดศรีรัตนธรรมาราม ถ้าเปรียบแล้วถ้าพิจารณาดูแล้วก็ว่า พระอาจารย์หลวงพ่อนั้นได้ปลูก ต้นไม้ที่มีราก ต้นนี้เรียกว่าต้นไม้ในที่มีราก รากนั้นไม่ใช่รากแก้วอย่างเดียวมีรากฝอยต่างๆเมื่อต้นไม้ที่จะเจริญเติบโตขึ้นมาได้ ก็ต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโต วัดศรีรัตนธรรมารามก็เหมือนกัน ก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนาวัด ไม่ใช่ว่าพัฒนาวัดอย่างเดียวแต่พัฒนาทางด้านจิตใจของมนุษย์ด้วยอาจารย์ท่านเจ้าคุณก็ พาศรัทธาญาติโยม พระภิกษุสามเณรรับบิณฑบาตเสร็จแล้วให้ศรัทธาญาติโยมสวดพุทธคุณธรรมคุณ สังฆคุณ แล้วให้ศรัทธาญาติโยมนั้นได้ปฏิบัติเรียกว่า ญาติโยมมาแล้วมาให้ทานอย่างเดียว ก็ไม่ใช่แต่นั้นให้มาแล้วได้มาปฏิบัติ เรียกว่ามาฝึกตัวมาฝึกใจมาพัฒนาจิตใจให้เกิดขึ้นนี่เรียกว่าผู้ที่มาทำบุญใส่บาตรที่วัดศรีรัตนธรรมารามไม่ได้ว่ามาใส่บาตรอย่างเดียวแต่มาพัฒนาจิตใจมาสะสมบุญบารมีให้เกิดขึ้นคือการสะสมพลังจิตโดยการนั่งสมาธิภาวนา นี่เรียกว่า รากฐานที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้ปลูกได้ วางไว้ ต้นไม้ก็จะมีรากอันขยายขึ้นเกิดขึ้น มีกิ่งเกิดขึ้น เมื่อมีกิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ย่อมใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยนั้นก็เปรียบเสมือน จิตใจของทุกท่านนี่แหละเมื่อเรามาที่วัดเราก็ได้มาพัฒนาจิตใจ โดยการนั่งสมาธิเนี่ยในการสวดมนต์เรียกว่าการพัฒนาการใส่ปุ๋ยเมื่อกลับไปบ้านก็ยังพัฒนาอีกในการเดินจงกรมนั่งสมาธิยังชักชวนเพื่อนให้มา ปฏิบัติธรรมมาทำบุญใส่บาตรเมื่อต้นไม้เริ่มเจริญเติบโตก็มีดอกไม้ที่จะออกมาดอกไม้ก็เรียกว่า ผู้ปฏิบัติธรรมนั้นก็ได้เริ่ม ร่วมกันมาปฏิบัติธรรมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้เป็นแนวทางของพระอาจารย์หลวงพ่อเมื่อดอกไม้มัน ออกแล้วก็ย่อมมี เกสรที่ผสมเกิดขึ้นก็เรียกว่าเป็นลูกลูกนี้ก็เรียกว่าผลผลิตที่เกิดขึ้น แม้แต่พระภิกษุสามเณรที่พระอาจารย์หลวงพ่อนั้นได้วางไว้ให้เรียนบาลี ก็ย่อมเกิดขึ้น จากที่ไม่มีมหาเปรียญก็มีมหาเปรียญให้ได้เรียน ได้เป็น มหาจบมหาประโยค1ประโยค2จนถึงประโยค7นี่เรียกว่าหลวงพ่อได้วางไว้ได้ปลูกแล้วศรัทธาญาติโยมก็มาฝึกก็ฝึกแล้วก็ได้เห็นความสุขเกิดขึ้น ก็ชักชวนหมู่คณะมา นี่เรียกว่าได้ปลูกได้มีลูกมีผลแล้วก็ได้ชักชวนมาปลูกต้นไม้ต่อ ต้นไม้นี้ไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดาแต่ต้นไม้ที่ปลูกอยู่ในใจของทุกท่าน อยู่ร่วมกันเมื่อปลูกแล้วมันมีความสุขมีความเอิบอิ่มมีความเย็นกายสบายใจเกิดขึ้นก็อยากจะให้หมู่ เพื่อน ผู้ที่รู้จักกันได้ฝึกนี่เรียกว่า เราได้มาฝึกตัวฝึกใจ ได้มาศึกษาได้เรียนรู้ตามแนวทางของพระอาจารย์หลวงพ่อที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านบอกว่า สมาธินั้น ทำตรงไหนก็ได้ขอให้ทำทุกวันทำ ตลอดทำไปเรื่อยๆมากน้อยขอให้เราทำอยู่ที่บ้านก็ทำขอให้ทำทุกวันเมื่อเราทำทุกวันแล้วมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวของท่านเอง มากน้อยอยู่กับตัวของท่านที่ ฝึกเมื่อฝึกได้แล้วก็ความสุขเกิดขึ้นเรียกว่านี่วัดศรีรัตนธรรมารามหลวงพ่อได้ ปูพื้นฐานให้กับทุกท่าน รอยมือรอยเท้าที่พระอาจารย์หลวงพ่อ ได้เหยียบได้แนะนำสอนในหลักสูตรต่างๆเหมือนศาลานี้ก็หลักสูตรอุตตมสาสมาธิในศาลาจงวุฒิธรรมก็ เรียกว่าเป็นสมาธิชั้นสูงญาณสาสมาธิในที่อาคาร บัววารีก็จะเป็นการที่อบรมพระสองรุ่นนี่หลวงพ่อไม่ได้ปลูกฝัง สอนแต่ ญาติโยมอย่างเดียวแต่ท่านนั้นได้ปลูกฝังให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นพระลูกวัดหรือจะเป็นเจ้าวาด ได้มีแนวทางในการปฏิบัติให้เป็นแนวทางในการที่จะเดิน ให้ถูกต้อง นี่เรียกว่าความที่พระอาจารย์หลวงพ่อปรารถนา ที่สุดนั้นก็คือให้คนนั้นมีความสุขให้ทุกคนนั้นมีสมาธิเหมือนพระอาจารย์ ท่านเจ้าคุณท่านก็ดำเนินการตามพระอาจารย์หลวงพ่อบอกแนะนำว่าสิ่งใดที่ทำ ตรงไหนบ้างสร้างตรงไหนบ้าง ก็นี่เรียกว่าลูกศิษย์นั้นได้เดินตามแนวทางของพระอาจารย์หลวงพ่ออย่างที่หลวงพ่อแนะนำ ว่าให้ไปในทิศทางไหน เมื่อท่านเจ้าคุณได้เดินตามแนวทางของพระอาจารย์หลวงพ่อก็ได้ชักชวนเรียกว่าแนะนำศรัทธาญาติโยมในละแวกนี้และที่อื่นๆได้มาร่วมกัน สร้างเรียกว่าสร้างมหาบุญก็ว่าได้เพราะว่าท่านสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์มีแต่อันใหญ่ เมื่อมีอันใหญ่แล้วท่านก็ไม่ได้สร้างรูปเดียวแต่ให้ศรัทธาญาติโยมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหล่อหลอมหัวใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้สร้างเมื่อสร้างโบสถ์เสร็จแล้วก็ดำเนินการสร้าง ให้พระ มหาเจดีย์นั้นให้เสร็จนี่เรียกว่าลูกศิษย์นั้นได้ตั้งสัจจะ อธิษฐานกับพระอาจารย์หลวงพ่อก่อนที่พระอาจารย์หลวงพ่อนั้น มรณภาพนั้นอาจารย์เจ้าคุณท่านก็บอกว่างานไหนที่หลวงพ่อติดค้าง กล่าวกับผมก็จะสารงานพระอาจารย์หลวงพ่อให้สำเร็จนี่สัจจะของท่านได้พูดกับพระอาจารย์หลวงพ่อขึ้นมา แล้วก็เห็นหลวงพ่อลืมตาขึ้นมาสัก แป๊บหนึ่ง ก็ หลวงพ่อก็ได้ มรณภาพไปนี่เรียกว่าอาจารย์ท่านเจ้าคุณได้ตั้งพูดแล้วได้ทำจริง สัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเกิดขึ้น แล้วก็ศรัทธาญาติโยมก็ได้มาร่วมกันให้เกิดขึ้นที่วัดศรีรัตนธรรมารามเป็นวัดที่ในแนวทางในการปฏิบัติในสัมมาสมาธิศรัทธาญาติโยมก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันงานใดๆก็ญาติโยมก็ได้ช่วยร่วมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมีความสามัคคีปรองดองซึ่งกันและกัน เรียกว่า จับเป็น หมู่คณะเป็นลูกศิษย์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทำงานก็ทำเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนที่เห็นทุกท่านนั้นเตรียมงานกฐินอยู่ที่วัดศรีรัตนธรรมารามแต่ละท่านก็มีหน้าที่รับผิดชอบฝ่ายปฏิคมก็เห็นจัดโต๊ะเก้าอี้จัดสถานที่ต้อนรับ ทีมจัดแถวก็เตรียม ตอน จัดแถวต้อนรับให้ผู้มาร่วมงานกฐิน ได้มาร่วมอย่างให้เรียบร้อย ทีมงานที่ทำโรงทานก็ เตรียมสถานที่ให้ จัดโรงทานนี่เรียกว่า มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจุดมุ่งหมายโยมก็อยากจะได้บุญอยากได้สร้างคุณงามความดีอยากช่วยงานพระอาจารย์หลวงพ่อ ก็เหมือนพระก็บอกว่าบวชมาทำไมก็พระก็บอกว่าบวชมาก็เพื่อสร้างคุณงามความดี ศึกษา ดูแลพระพุทธศาสนาก็นี่แหละก็เหมือนกันศรัทธาญาติโยมมาวัดก็มาไม่ใช่ว่าเป็นผู้ดูแลอย่างเดียวแต่โยมนั้นเป็นผู้ ดูแลและรักษาไปด้วยกันเพราะโยมมาวัดแล้วโยมไม่ได้มาอย่างเดียวมาทำบุญใส่บาตรแต่เราได้สวดมนต์นั่งสมาธิภาวนานี่เรียกว่าเราได้ดูแล และก็เกื้อหนุนพระพุทธศาสนาให้มันมีความเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าเมื่อถ้า เป็นเช่นนี้แล้วก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นถ้าเปรียบเสมือน เรื่องหนึ่งในชาตกาลท่านบอกว่าในสมัยหนึ่งนั้น ของพระพุทธเจ้านั้นก็มีชื่อว่า ภูริทัต ภูริทัตนี่เป็นพญานาค เป็นพญานาค นั้น แม่ของภูริทัตนั้นได้อธิษฐานว่า ถ้าคลอดลูกออกมาเนี่ยขอให้ลูกนั้นได้ไปถือศีล อยู่ในเมืองมนุษย์ เมื่อภูริทัตนั้นได้เกิดขึ้นมาแล้วอยู่ในเมืองบาดาล เมื่อถึงวันพระภูริทัตก็จะขึ้นไปนั่งสมาธิไปสมาทานศีลแปด กับพระแล้วก็นั่งสมาธิอยู่ที่ภูเขา แบบนี้ตลอดทุกวันทุกวันพระ แบบนี้เรียกว่าภูริทัตได้มีความตั้งสัจจะของตัวเองถือศีลไม่เบียดเบียนสัตว์ต่างๆปฏิบัติไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆวันหนึ่งก็ภูริทัตก็มาสมาทานศีลเหมือนเดิมนั่งสมาธิอยู่ ก็เห็น มีพราหมณ์ คนหนึ่งก็เห็นนั่นภูริทัตนั่งสมาธิอยู่ ก็โอ้ทำไมเห็นงูเนี่ย งูตัวนี้เนี่ยทำไม นั่งในเหมือนมนุษย์พราหมณ์คนนี้เนี่ยเก่งวิชา พอเก่งวิชาแล้วก็ท่องมนต์พอท่องมนต์แล้ว ก็สะกดภูริทัตเนี่ย จับภูริทัตเนี่ยเอาไปแสดง เอาไปแสดงให้ขึ้นต้นไม้บ้างให้ทำให้คนกลัวบ้างทำให้คนตกใจบ้างภูริทัตเนี่ยเป็นผู้ที่ตั้งสัจจะถือศีลแปด ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเมื่อพราหมณ์คนนี้เนี่ยจับให้ไปแสดงอะไรภูริทัตเนี่ยทำหมดพอทำหมดแล้ว เงินก็คนไปดูไอ้ ภูริทัตแสดงก็เอาเงินเนี่ยโยนให้พราหมณ์ พราหมณ์ก็ได้เงินจำนวนมาก เอาพอเห็นแล้วเนี่ยน้องชายภูริทัตเนี่ย ก็เล็งเห็นว่าพี่ชายนี่หายไปไหน น้องชายก็แปลงร่างเป็นพราหมณ์หนุ่มเมื่อแปลงร่างเป็นพราหมณ์หนุ่มแล้วก็เดินมาดู ก็เห็นพี่ชายของตัวเองนี่ ถูกใน พราหมณ์ผู้ที่มีวิชาเวทมนต์ในสะกดให้พี่ชายนี่ แสดงต่างๆน้องชายก็ช่วยพี่ชายไม่ได้เพราะว่ายัง มีฤทธิ์ไม่เพียงพอในการที่จะช่วย เลยกับ ไล่พราหมณ์ผู้ที่มีวิชานั้นออกไป เมื่อเทวดาต่างๆก็ได้เห็นว่าโอ้ภูริทัตนี่มีความเพียร ในการถือศีลแปดแล้วก็เห็นความเพียรมาก ก็จึงได้นั้น แปลงร่างมาเป่า คายมนต์ที่ใน พราหมณ์คนนั้นเนี่ยได้มาสะกดให้ภูริทัตเนี่ย ได้ออกพอออกไปแล้วก็ให้ภูริทัตเนี่ยกลับไปเมืองบาดาล ไปฝึกไป รักษาศีลเหมือนเดิมในพราหมณ์ที่ผู้ที่เก่งเวทมนต์ก็กลับมาเป็นยาจกเหมือนเดิมเรียกว่า เปรียบเสมือนภูริทัตนี่ถ้าพูดได้แล้วว่าเป็นผู้ถือศีลสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นไม่เบียดเบียนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในตัวของ ผู้เป็นภูริทัตรักษาศีลแปดอันบริสุทธิ์อันงดงามประดุจอยู่ในจิตใจของภูริทัต นี่เรียกว่าเมื่อฝึกจิตใจแล้วเกิดขึ้นแล้ว ความเมตตาเกิดขึ้นไม่เบียดเบียนสรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดขึ้น เหมือนทุกท่านนี่แหละได้สมาธิแล้วแม้แต่ ยุงหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มา ทำเราก็ไม่อยากจะเบียดเบียนตัวของเราเองเมื่อเรียกว่าเรานั้นเป็นผู้นี้เป็นผู้ประเสริฐ ที่เกิดเป็นมนุษย์แล้วได้สร้างคุณงามความดีเกิดขึ้นในอริยทรัพย์ภายในสร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้น นี่เรียกว่าเราได้มาสร้างไปด้วยกันฝึกไปด้วยกันเมื่อเราได้ฝึกไปด้วยกันแล้วได้ดู ที่ต่างๆภายในวัดก็เห็นความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นเรียกว่าท่านพัฒนากับพัฒนาทางด้านจิตใจด้วย พัฒนาใน วัดวาอารามด้วยเรียกว่าเมื่อท่านพัฒนาทางด้านจิตใจแล้ววัดวาอารามก็พัฒนาไปด้วย ควบคู่ไปเพื่อที่จะได้ให้ศรัทธาญาติโยมได้มาปฏิบัตินี่เรียกว่าได้มาสร้างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ให้เกิดขึ้นให้เกิดความสันติสุขเกิดขึ้น ที่ว่าหลวงพระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าเพื่อสะสมพลังจิต ฉะนั้นวันนี้ก็ อนุโมทนากับโยมเจ้าภาพ ทุกท่านและก็ ครับขอบพระคุณพระเดชพระคุณ ที่เมตตาให้ผมนั้นได้มาปฏิสันถาร ในวันนี้ก็เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล
สา
สาธ
ธุุ